พบกับแอ็ดพัสนะครับ รายงานราคาทองรูปพรรณทองคำแท่ง ประจำวันที่ 18 มีนาคม 2565 ทองรูปพรรณครึ่งสลึงราคา 3,806 บาท 1 สลึงราคา 7,613 บาท 2 สลึงราคา 15,225 บาท 1 บาทราคา 30,450 บาท ราคาทองรูปพรรณ ค่ากำเหน็บโดยเฉลี่ย 500 บาท ทองครึ่งสลึงราคา 4,303 บาท 1 สลึงราคา 8,113 บาท 2 สลึงราคา 15,725 บาท 1 บาทราคา 31,950 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 18 มีนาคม 2565 เวลา 12.23 น.ครั้งที่ 3 ราคาทองคำแท่ง 96.5% ขายออกราคา 30,450 บาท รับซื้อ 30,350 บาท ราคาทองรูปพรรณ 96.5% ขายออกราคา 30,950 บาท ฐานภาษี 29,804.56 สตางค์ การปรับเปลี่ยนระหว่างวัน วันนี้ทองมีการเคลื่อนไหวอยู่ที่ 3 ครั้ง เช้าเปิดขึ้นมาอยู่ที่บวก 50 บาท และก่อนที่จะลบลงไป 50 บาทอีกจำนวน 2 ครั้ง แนวต้าน 1,950 ดอลลาร์ หรือ 30,700 บาท แนวรับ 1,905 หรือ 30,250 บาท ราคาทองคำฟื้นตัวโดยรับแรงหนุนหลัก จากการอ่อนค่าของดัชนีดอลลาร์ ทั้งนี้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่า หลังนักลงทุนซึมซับผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐเฟดที่นอกจากจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2018 นั้นแล้วนะครับ เฟดยังส่งสัญญาณเตรียมจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในทุกๆการประชุมนโยบายการเงินรวมเป็น 7 ครั้งในปีนี้ ทำให้ตลาดเริ่มวิตกว่าธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดนี่นะครับ อาจจะขึ้นดอกเบี้ยมากหรือเร็วเกินไป ซึ่งอาจจะส่งผลให้การเติบโตทางเศรษฐกิจชะลอตัวลง จึงทำให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นอย่างรุนแรงในคืนเมื่อวาน สรุปทองคำนะครับ ราคาทองคำวานนี้ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 17.18 ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยราคาทองคำฟื้นตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับแรงหนุน หลังจากการอ่อนค่าของดัชนีดอลลาร์ ทั้งนี้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลง 0.39% แตะระดับต่ำสุดในรอบสัปดาห์ที่ 97.727 หลังนักลงทุนซึมซับผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐนะครับ หรือเฟดนะฮะ ที่นอกเหนือจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกในนับตั้งแต่ปี 2018 แล้วนั้น เฟดยังส่งสัญญาณตามที่กล่าวมาแล้วนะครับ ก็จะขึ้นดอกเบี้ยในทุกการประชุม 7 ครั้งนี้ในปีนี้นะครับ ตอนนี้ก็ทำให้นักลงทุนบางส่วนนะฮะวิตกการทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกามีความเสี่ยงนะฮะ มีการถดถอย ใน 1-2 ปีข้างหน้านี้ บทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงนี้นะครับ ปัจจัยที่ต้องติดตามก็คืออันดับแรกก็คือนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา อันดับที่ 2 ก็คือสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซีย ยูเครนนะครับ รวมทั้งผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการที่นานาประเทศคว่ำบาตรรัสเซียนะครับ อันดับที่3นะฮะความคืบหน้าในการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านนะครับสำหรับกลยุทธ์ในการลงทุนทองคำในเดือนมีนาคม 2565 นี้นะครับ ผู้ค้าทองคำรายใหญ่ให้ความเห็นว่านักลงทุนต้องติดตามสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนนะครับ รวมทั้งผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการที่นานาประเทศคว่ำบาตรรัสเซียอย่างใกล้ชิดนะเพื่อปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การลงทุนให้ทันทั้งนี้นะครับ หากสถานการณ์ยังคงตึงเครียดนะฮะแนะนำให้นักลงทุนถือครองต่อไปนะฮะและอาจแบ่งขายทำกำไรบางส่วน รวมถึงให้ติดตามการประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจากการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานะครับ ระหว่างวันที่นะครับ 15 ถึง 16 มีนาคม 2565 นี้อีกด้วยนะครับ ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าในตัวเอง โดยมีทองคำที่จับต้องได้เป็นสินทรัพย์ค้ำประกัน ในขณะที่บิตคอยน์เป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าไม่ถาวรเหมือนสกุลเงินปกติ มูลค่าของมันจะขึ้นอยู่กับการยอมรับของผู้คน แต่สินทรัพย์ทั้งสองอย่างมีปริมาณจำกัด ทำให้ทั้งคู่ถือเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าในตัวเอง การถูกยอมรับในระดับสากล อย่างไรก็ตามก็ควรจะติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของราคาทองคำและบิตคอยน์ต่อไป และก็มีสถานการณ์บ้านเมืองที่น่าติดตาม การเจรจารัสเซียและยูเครนก็น่าติดตามอยู่ตอนนี้นะครับ แอดก็ขอบคุณนะครับที่กดติดตามและให้กำลังใจแอดทุกครั้งที่มีการลงคลิป ขอบคุณนะครับที่รับชม ขอบคุณครับ